สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงเมืองสามพรานอยู่กับป๊าป๊ากับพี่พศแล้วก็กับน้าซ่ากับแม่ ว่าเราอะไหว้พระอยู่ แล้วก็มียงมาโทษดุร้ายน่ากลัวนะ เพราะว่าน่ากลัวมากเลยยงมาโทษ เราเดินอยู่ที่ใต้ท้องมังกรน่ากลัวสุดนะ
จะถึงแล้วเนี่ย
อาซาก็เห็น มังกรตัวมีปาก น่ากลัวไหมเด็กๆจะไปเข้าใกล้มันนะเดี๋ยวกินเราเลยนะครับ เราก็เจอวิวมังกรก็สูง สูงเท่าใหญ่มากเลยนะครับเด็กๆ นี้ร้อนมากเลย เรากินอาหารนะครับเราอยู่ริมแม่น้ำกินอาหารอยู่นะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ